มาแล้วทุกคน มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกที่หนูอยากได้ ไม่ใช่นะคะ วันนี้นะคะออมจะมา เล่าให้ฟังเกี่ยวกับการลดน้ำหนักถูกหุ่นเปลี่ยนตลอดชีวิตนะคะ การลดน้ำหนักเนี่ยเหมือนกับ หรือการดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ เป็นการที่เหมือนกับเราต้องอยู่กับเขาตลอดชีวิตนะคะ หลายๆคนอาจจะแบบเวลานึกถึงสุขภาพนึกถึงอะไร นึกถึงประกันเปล่าอย่านึกถึงประกันนะคะ เหมือนแบบเราจะเอาประกันไปหาหมอไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ย ทำไมเราไม่เอา เงินตรงนั้นเนี่ยมาดูแลตัวเองก่อนที่จะไปนะคะ ออมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยสุขภาพสำคัญมากเลย สวัสดีครับน้องกอล์ฟ สวัสดี อุ้ยดีใจมีคนมาฟัง นะ topic ที่ที่จะมาพูดให้ฟังวันนี้นะคะ ก็คือข้อสงสัยเกี่ยวกับการลดน้ำหนักนะคะ แล้วก็มีการตั้ง goal สุขภาพกัน เรื่องไขมัน เรื่องน้ำตาลนะคะ แล้วก็รู้เท่าทันก่อนที่เราเนี่ยจะลดน้ำหนัก ทีเนี้ยหลายๆคนเนี่ยสงสัยใช่ไหม เราสงสัยเรื่องการลดน้ำหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆล่ะ แต่เราไม่พูดกันค่ะ ทำไมหรอ เพราะเรากลัวโดนขายของค่ะทุกคน หรือไม่ก็เรามั่นใจว่าฉันลดได้แน่ๆ ทุกคนมีความรู้เกี่ยวกับสุขภาพอยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนหรือไปอะไรอย่างนี้เนาะ ทีเนี้ยถ้าเกิดใครมีคำถามนะคะ สามารถถามมาได้ก่อนที่จะไปต่อได้เลยนะ ถ้าไม่มีนะคะ ออมขออนุญาตไปนะคะ เรื่องการตั้งโกสุขภาพกันก่อน ถามว่า ตอนนี้เนี่ยเราอ่ะเคยตั้งโกเรื่องเป้าหมายชีวิต ตั้งโกเรื่องการเรียน ตั้งโกเรื่องการเงินใช่ไหม แต่เราลืมตั้งโกเรื่องสุขภาพหรือเปล่า อีกห้าปีสิบปี สุขภาพฉันจะเป็นยังไงนะ ไม่สนใจเลย เอาเงินไปทำอย่างอื่นหมดหรือเปล่านะคะ การตั้งโก สุขภาพเนี่ยมันคือเหมือนกับเหมือนให้เขาอยู่กันในชีวิตประจำวันเราอะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยจะตั้งโกผิดนะ วันนี้ออมจะมาเล่าให้ฟังว่าเทคนิคการตั้งโกง่ายๆคืออะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะ จะบอกว่ามันคือสุขภาพคือไลฟ์สไตล์ของเราอะ อะ ง่ายๆเลย ทำอาหารกินเองหรือเปล่า ไม่ทำอาหารกินเอง พ่อแม่ทำให้อาหารการกินเป็นยังไง อย่างที่สองคืออะไร อย่างที่สองคือการที่แบบเหมือนไปทำงานแล้วไม่มีเวลากิน อ่ะ ไปซื้อกับข้าวข้างนอก กับข้าวข้างนอกเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะคะทุกคน เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่น่าจะมีเรามั้ง สามสิบสี่สิบ นะ ออมเจอแต่ หกสิบ บาทนะคะ ในกรุงเทพเนี่ย ถ้าจะเป็นของกินที่ดีหน่อยนะ ก็ร้อยบาทขึ้นไปแล้วอะค่ะทุกคน ค่าครองชีพเราเนี่ยอาจจะสู้ไม่ไหวนะคะ แล้วก็อาหารเนี่ยก็ยังไม่ได้ คุณภาพขนาดนั้นนะ ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเราทำเองจริงหรือเปล่า ซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วอะนะคะ โลกไลฟ์สไตล์พวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องสู้ ทีนี้นะคะ วิธีการตั้งโกง่ายๆเลยนะคะ อันแรกเลยคือ หนึ่ง มองตามความเป็นจริงก่อน หมายความว่าอะไร หมายความว่าการที่แบบ น้ำหนักเราเนี่ยสมมตินะ น้ำหนักร้อยโล จะไปหุ่นแบบสวย slim เลยนะคะ มีคนถ่ายรูป before after ทาบขึ้นมาอย่างเงี้ย โอ้ยฉันทำลดน้ำหนักได้นะคะ ทุกคนก็แบบ เฮ้ยทำได้ยังไง แกเก่งมากเลยนะคะ ทุกคนถามเขาก่อนไหมว่าเขาทำการลดน้ำหนักกี่รอบ เข้าคอร์สลดน้ำหนักกี่ครั้ง ไปฟิตเนสไปทำอะไรมาบ้าง ไม่ใช่ทำครั้งเดียวแล้วแบบหายตุ้มอะไรไง มันมี between ก่อน between หนึ่ง between สอง between สาม ก่อนที่จะมาถึงความสวยตรงนี้ไง ออมก็เลยบอกว่า key ของเขาคือมันจะต้องให้เหมือนการดูแลสุขภาพอะคือการที่อยู่ในชีวิตประจำวันเราอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะไปจากจากเนี่ยไปถึงเนี่ยเลยอะมันเร็วเกินไป ให้เราตั้งแบบสั้นๆก่อน ตั้งยังไงสั้นๆนะคะ ตั้งก่อนว่าเออวันนี้ฉันเดือนนี้ฉันจะลดสัก หนึ่งถึงสอง กิโลก่อนนะ ให้แบบพอใส่ อะไรนะกางเกงอะรู้สึกว่ามันแบบ ไม่รุไม่ไม่คับอะก็พอแล้วอะไรเงี้ยหรือเปล่านะคะ ตั้งแบบทีละนิดก่อน แต่ถ้าเกิดใครที่แบบจะเป็นเจ้าสาวเนี่ยอาจจะต้องเตรียมตัวล่วงหน้ากันเนิ่นๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งแบบไปตกใจกับการที่แบบมีคนมาโฆษณาเกินจริงว่าแบบเฮ้ยทำปุ๊บผอมปั๊บมันไม่มีนะคะ อย่ามโนนะคะ ทุกคนอย่าไปเชื่ออะไรแบบนั้นนะคะ ต่อมาเลยคือมี B step นะคะ เป็นขั้นเป็นตอนค่ะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าอยู่ดีอ่ะฉันเข้าคอร์สลดน้ำหนัก ฉันไปเทรนเนอร์ ฉันไปออกกำลังกาย ฉันซื้อคอร์สออกกำลังกาย ซื้อคอร์สลดน้ำหนักเสร็จปุ๊บ มันต้องสวยเลยแน่ๆนะคะ แล้วเราไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วเราแบบอะไรนะ เขาบอกว่าให้กิน clean ตลอดคอร์สเลย คิดภาพนะคะ อยู่ดีๆแบบฉันเป็นคนชอบกินอะไม่งั้นหุ่นฉันไม่ได้มาขนาดนี้หรอกนะคะ ทุกอย่างฉันเนี่ยมาจากการกินล้วนๆนะคะกินของอร่อย กินแบบไปถ่ายรูปคาเฟ่ ไปถ่ายรูปโพสโซเชียลอย่างเงี้ย มันไม่ได้ถูกปะ ทีเนี้ยการเป็น step ก็คือจะไปกิน clean ตลอดเวลา มันเป็นไปไม่ได้ เพราะสุดท้ายแล้วเราก็จะแอบกิน แล้วเราก็จะตะบะแตกในที่สุด การเป็นขั้นเป็นตอนก็คือ เปลี่ยนได้ไหมอ่ะ อย่างสมมติว่าฉันไม่เคยกินผักเลย บางคนกินผักไม่ได้อย่างเงี้ย อาจจะต้องพึ่งอาหารเสริมนะ แต่ถ้าบางคนที่กินได้นะ อาจจะแบบ เออ มื้อนึงเนี่ยกินอาหารคลีนสักแบบ เออ อาทิตย์นึงสามวันครั้งได้ไหมอะไรเงี้ย ถ้ามันไม่ได้เนี่ยค่อยๆกระทดให้เราเนี่ยไม่รู้สึกแบบดราม่าหรือเครียดเกินไป เวลาการที่แบบออมาเคยซื้อคอร์สออกกำลังกาย แล้วไม่ไป เคยเป็นไหมทุกคน ซื้อแพง ซื้อแพงมากนะคะ แต่ไม่ไปเพราะขี้เกียจค่ะ ขี้เกียจมากแล้วรู้สึกว่าแบบ เออ มันเป็นยังไงไม่รู้ว่ามันเป็นความกลัวในใจอะที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆ มันเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าเวลาที่เราจะออกกำลังกายเลยทันทีเนี่ย อะ อย่างในหนังสือต้องไปแฮบิตเนี่ย ง่ายที่สุดเลยคือการที่เราแค่เดินใช่ปะ ง่ายที่สุดเลยคือการที่เราใส่เสื้อผ้า ทีเนี้ยเขาก็จะมีทริคของเขาในการที่ เหมือนกับเวลาที่เราจะออกกำลังกายเราแค่ใส่เสื้อผ้าค่ะ แล้วลองไปสถานที่นั้น อย่างเช่นไปฟิตเนส ไปเอ่อสถานที่วิ่ง ไปที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วยืนอยู่ห้านาทีแล้วกลับมาทำอย่างนี้ก่อนให้ให้มันหายกลัว พอทำไปสักพักนึงอ่ะ เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องต้องทำอะไรบางอย่างอ่ะ ที่แบบไม่ใช่แค่เหมือนไปแล้วกลับอ่ะ เราก็จะเริ่มลองเล่น นี่คือ step ง่ายๆ และอย่างที่สามเลยก็คือ take it easy นะคะ หรือว่าทำให้มันง่ายกับตัวเองอะค่ะ อย่างเช่น เรารู้ว่าแบบฉันชอบกินคันชานมไข่มุกเนี่ยนะ แบบทุกวันเลยอ่ะ มันอดไม่ได้ แล้วเราไม่สามารถแบบกินลดกินให้เหลืออาทิตย์ละสามวันได้ถูกปะเราก็ทำง่ายๆคือกินแค่จากเท่านี้ใช่ไหมจากเต็มแก้วเงี้ยให้มันลดเหลือนิดนึงได้ไหมครึ่งนึงก็ได้ไหมอย่าไปเสียดายนะคะเสียดายแล้วสุดท้ายเนี่ยกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยมันไม่คุ้มกันนะคะกินให้พอเราหายอยากความรู้สึกเลยจะแบบแบ่งเพื่อนก็ได้อะเนี่ยทำให้มันง่ายกับตัวเองนะคะเวลาที่แบบเออเขาบอกว่ากินอาหารกินคลีนใช่ไหมห้ามลูกชิ้นห้ามแป้งมันไม่ดีนู่นนี่นั่นกินใครจะไปกินได้นะคะเราก็อยากกินของอร่อยค่ะทำตัวเองให้มันง่ายๆนะคะอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นอาจจะเป็นแบบมื้อนึงกินครั้งนึงก็ได้อะทำให้เรารู้สึกว่าเราอะกินง่ายโดยที่แบบไม่อึดอัดใจอ่ะต่อไปเลยก็คือ ให้รางวัลกับตัวเองบ้าง การที่เราทำอะไรได้นะคะ เวลาทำอะไรก็แล้วแต่ไม่อยากให้เกิดความเครียดอะเวลาที่เราทำความเกิดความเครียด pressure ขึ้นมาอย่างเงี้ย เราจะทำมันไม่ได้ดีนะคะ มีคนส่วนน้อยที่เขาบอกว่าเราจะเป็นเหมือนคน ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมใช่ไหม แต่ว่าเราไม่มีทางเป็นเหมือนคน ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ เพราะว่าเราเป็นคนปกตินะคะ เราก็ต้องรู้นิสัยตัวเองด้วยว่าเราเป็นยังไง ทีเนี้ยในเมื่อนะคะเราลดชานมไข่มุกได้แล้วถูกไหม เราก็เอาเงินตรงนั้นน่ะ budget ที่มันเหลืออยู่ให้รางวัลตัวเองนะคะ ให้รางวัลตัวเองค่าเสริมสวยค่าช้อปปิ้งค่าไปเที่ยวค่าอะไรก็ได้ที่แบบเออเนี่ยรางวัลที่ฉันลดน้ำหนักได้ไง เราพอใจแล้วสุขภาพเช็คก็โอเคแล้วหุ่นก็โอเคแล้วอย่างเงี้ยค่ะ คนเราเนี่ยนะคะมันก็ต้องแบบตั้ง goal ด้วยว่าเราอะอยากหุ่นแบบไหนด้วยอะบางคนแบบฉันคิดว่าอยากจะหุ่นแบบนี้แต่เราไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันหวังว่าแบบจะต้องมีตัวช่วยจะต้องมีโค้ชมีนู่นมีนี่ก็ได้ แต่เราลืมพึ่งตัวเราเองไปอะจริงๆออมอยากให้ นึกถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็การคุมเองส่วนใหญ่อะคือมันยากใช่ไหม ไม่งั้นจะมีโค้ชมาเยอะแยะทำไมโค้ชลดน้ำหนักโค้ชอาหารเสริมโค้ชนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบางคนก็ตั้งตัวเป็นโค้ชโดยที่ไม่มี certificate อะไรเลย ก็มีเหมือนกันนะคะทำไมถามว่าทำไมถึงแบบนั้น เพราะเราควบคุมตัวเองไม่ได้ไง ถ้าเราควบคุมตัวเองได้ เราสวยไปนานแล้วถูกไหม ดังนั้นเนี่ยพอมันยากปุ๊บมันมีอะไรบ้างลดแคลอรี่ ลดแป้ง ลดน้ำตาลอะไรนะ เพิ่มโปรตีนใช่ปะคะ พอมันทำยากๆปุ๊บเนี่ย ให้เราเลือกแล้วก็คิดพิจารณาดีๆก่อนนะคะ ให้มีความรู้อัดแน่นเยอะๆก่อนว่าวิธีไหนเนี่ยเหมาะกับเราไลฟ์บอกดูข้อดีข้อเสียนะคะ ฟังถึงแบบไลฟ์สไตล์ว่าแบบเออไลฟ์สไตล์ฉันไม่ match กับตรงเนี้ยอ่ะบางคนอย่างเงี้ยทำงานเนี่ยกินข้าวแค่สองมื้อ มีโค้ชบังคับบอกว่าต้องกินข้าวสามมื้อสิ ก็เขาทำงานแล้วเขากินข้าวสองมื้ออ่ะเขาจะไปบังคับให้เขาได้ยังไงมันไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็ต้องดูตามบริบทแต่ละที่ไปด้วยนะคะ ทีนี้ขออธิบายก่อนที่จะไปเล่าเรื่องการวิธีการลดน้ำหนักนะคะ ในเรื่องของไขมันเนี่ยหน้าตาเซลล์ไขมันอะเราจะเห็นรูปข้างล่างเห็นปะมันจะเป็นแบบว่าสีเอ่อชมพูก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นการย้อมเซลล์เฉยนะ คือไขมันเนี่ยกลมๆของเขาเลยอะค่ะ มันจะเป็นไตรกลีเซอไรด์หรือไขมันที่อยู่ข้างใน ส่วนขอบๆอะค่ะก็คือเซลล์นั่นแหละ ทีเนี้ยไขมันส่วนใหญ่ข้อเสียของเขาอันแรกเลยนะคะ ก็คือ ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองนะ โดนโดนบูลลี่หรือแบบทำไมหุ่นเธอเป็นแบบนี้โดนเพื่อนทักไหมอะไรเงี้ยอย่าไปถ้าเพื่อนทักแบบนี้นะคะ <laughs> ไม่ควรจะพบเพื่อนคนนั้นนะคะ เพราะเขาเป็นคนไม่น่ารักเลยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ต้องแคร์เลยก็คือว่าพอไขมันเนี่ยมันไปเบียดในช่องท้องอะ่ะหรือที่เราเรียก visceral fat ไขมันในช่องท้องอะไรอย่างเงี้ยพอมันไปเบียดเยอะๆเนี่ยมันทำให้ ระบบเผาผลาญพังทำให้แบบอวัยวะต่างๆทำงานไม่ดี มันก็เลยส่งผลต่อสุขภาพ เราต้องดูว่าเราแคร์ไขมันในเรื่องไหนมากที่สุด เช็คสุขภาพทุกปีหรือเปล่านะคะ ดูตัวเองด้วยนะคะทุกคน คนผอมเนี่ยตัวดีเลยนะจ๊ะ ไขมันในเส้นเลือดสูง คอเลสเตอรอลสูงอ่ะ มีเยอะกว่าคนที่อ้วนอีกนะ จะบอกเลยความจริงตรงนี้นะคะ หลายๆคนคิดว่าตัวเองผอมนะคะ แต่ว่าลืมไปว่ามีไขมันเยอะนะคะ อันเนี้ยลดยากและต้องระวังมากๆเลย ทีเนี้ยเวลาที่ไขมันมันเกิดขึ้นเนี่ย มันคือแหล่งพลังงานชิ้นสุดท้ายของเรา มันจะต้องเก็บไว้เสมอ เก็บกินแล้วเก็บไว้อะพอเก็บไว้เสร็จปุ๊บ เวลาที่เขาออกมาใช้ใช่ไหม เขาใช้เสร็จเขาก็ต้องชดกลับมา นี่คือการกลับไปกลับมาของพลังงาน ทำไมบางทีเราลดน้ำหนักแล้วมันไม่ลง เพราะว่ามันต้องการกลับมาให้มันเท่าเดิมไง เอ้า ของของฉันแบบอ่าเหมือนเหมือนเงินเก็บอะมีเท่านี้ฉันก็อยากได้เท่านี้เหมือนเดิม ฉันจะแบบให้มันลดลงไม่ได้นะคะ ส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ ทีนี้เป็นยังไง เวลาที่เรากินไขมันเข้าไปใช่ไหมคะ มีพวกเอ่อผ่านกระเพาะลำไส้ใช่ไหม ภาษาฝรั่งเนี่ยมันก็จะมีไขมันตัวประมาณหนึ่ง เขาเรียกว่าลิโพโปรตีนอะไรเงี้ยใช้ไคโลไมครอน แล้วก็แบบพวกคอเลสเตอรอลต่างๆเนี่ย มันก็พอไปผ่านตับเนี่ย มันจะเป็น มันจะแตกเป็นไขมันตัวเล็กตัวน้อยนะคะ มันจะมีชื่อเรียกว่า เอช ดี แอล ถ้าเราไปดูค่าของการตรวจร่างกายมันจะมีค่านี้อยู่ ทีนี้อันนี้คือไขมันตัวดีที่เราควรจะมีเยอะๆไว้ ไขมันตัวดีถ้าหาได้จากทั่วไป เช่นอะไรบ้าง อย่างเช่นพวกน้ำมันปลา อย่างน้ำมันมะกอก น้ำมันทานตะวัน นี่คือไขมันตัวดี ทีนี้ถ้าเป็น แอล ดี แอล เนี่ยนะคะ ก็เขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า bad cholesterol ถูกปะ แต่ว่าตอนนี้มันมีงานใหม่เนาะ งานวิจัยใหม่ที่เขาบอกว่าไอ้ไขมันตัวไม่ดีอะค่ะ หรือว่า แอล ดี แอล เนี่ยมันแบ่งเป็น large กับแบ่งเป็น small แอล ดี แอล large ก็คือไขมันตัวที่มันขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึง small คือไขมันตัวเล็กๆ สิ่งที่ส่งผลต่อสุขภาพเราเลยอะค่ะ คือ small แอล ดี แอล นะคะทุกคน ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ค่ะ มันจะมีขนาดเล็กมากนะคะ สามารถแทรกซึมไปยังแบบผนังของหลอดของหลอดเลือดได้นะคะ ทำให้เกิดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจ อัมพฤกษ์อัมพาตได้ในอนาคตเลย ทีนี้มันเป็นแบบนี้ค่ะ เอาเวลาที่เรากินแป้ง ทุกคนไม่ทุกคนไม่รู้อะไร เวลากินแป้ง เรากินอะไรนะ ข้าว เรากินเอ่อ ขนมปังใช่ป่ะ แป้งเนี่ยมันทำให้เกิดไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงนะ บางคนแบบฉันก็ไม่ได้กินไขมันนะ ทำไมไขมันในเลือดสูงมาจากไหน อ๋อ เพราะว่าฉันไปบุฟเฟ่ต์วันนี้วันนี้มาแน่ๆเลยมันก็เลยสูง มโนค่ะ เรากินแป้งเยอะเกินไปหรือเปล่า สังเกตตัวเองไหม เรากินแป้งเยอะ เรากินชานมไข่มุกเยอะ เรากินน้ำตาลเยอะหรือเปล่านะคะ พวกนี้เนี่ยมันทำให้เกิดไขมันในเลือดสูงได้นะคะทุกคน แล้วยังไงถ้าเรากินไขมันแล้วเราลดแป้งมันจะเป็นยังไง เวลาที่กินไขมันเนี่ยเอ่อฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกว่า high fat diet high ที่แปลว่าสูงปริมาณสูง fat คือไขมันใช่ไหม diet ก็คืออาหารจำพวกที่มีไขมันสูง ไอในกรณีเนี้ยที่เขาหมายถึงเขาจะหมายถึงพวกเนื้อสัตว์นะคะ พวกอาหารทะเล พวกปลาแซลมอน พวกเนี้ยหรือว่าพวกไข่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอาหารที่มีปริมาณไขมันสูง หลายๆคนจะเอาเอาไปปนกับพวก อาหาร junk food อะไรเงี้ย พวกพิซซ่า พวกนี้ อันนี้อันนี้ไม่นับนะ อันเนี้ยให้อ้วนแน่ๆนะคะ พวกพิซซ่า พวกไขมันอะไรอย่างเงี้ย แน่แน่นอนนะคะ ไออาหาร high fat ที่ฝรั่งพูดถึงอ่ะคือเนื้อสัตว์นะคะ พวกเบคอนนะคะ พวก เอ่ออาหารทะเลนะคะ พวกแซลมอนนะคะ ที่จะเป็นไขมันสูงๆนะคะ พวกนี้เนี่ยมันจะช่วย ขอโทษค่ะ พวกนี้มันจะช่วยเพิ่ม large แอล ดี แอล ซึ่งมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ทุกคนหลักการของคีโตเนี่ยนะคะ คือการที่เราเอาอาหารที่มีพลังงานไขมันสูงๆเนี่ยเข้าไปในร่างกายค่ะ แทนที่กับแป้ง เพราะแป้งเนี่ยคือพลังงานหลักของเรา ทีเนี้ยพอพอพอแป้งเป็นพลังงานหลักของเราถูกไหม มันก็คือยังไงอะพอมันก็คือเหมือนกลายเป็นน้ำตาลกลายเป็นไขมันได้ไตรกลีเซอไรด์ได้ในอนาคตถูกปะ แต่เวลาที่เรากินไขมันเข้าไปเนี่ยร่างกายมันทดแทนเรื่อยๆค่ะ มันก็จะไม่มีเหมือนเหมือนน้ำตาลเข้าไป แล้วทีเนี้ยร่างกายมันหาพลังงานไม่ได้ มันก็เลยดึงไขมันมาใช้ นี่คือหลักการของคีโตและเหมือนออมอ่านวิจัยมาอย่างเงี้ย ไอตัวคีโตอ่ะคือมันเป็นหลักการที่เอามาบีบไขมัน แต่ทีเนี้ยมันก็ต้องมีส่วนที่ต้องระวังเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะพูดต่อไปเนาะ เราเนี่ยอย่าลืมนะคะว่าเราใช้น้ำตาลเป็นพลังงานหลักค่ะ พี่ไม่ชอบกินหวาน <laughs> โชคดีมากเลยนะคะ ที่ไม่ชอบออมมาชอบกินชาไข่มุกมากนะคะทุกคนนะคะ ในคอมเมนต์บอกว่าโชคดีมากที่ไม่ชอบกินชาไข่มุก ออมชอบกินมากค่ะ เพราะว่า ออมไม่ชอบกินไข่มุกนะ แต่ออมชอบกินชาเย็นนะ แต่ก่อนชอบมาก แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้กินมากเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ค่อย เอ่อ นับได้เลยว่าอาทิตย์หนึ่งแบบกินไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ ทีนี้ ร่างกายเราเนี่ยใช้น้ำตาลเป็นพลังงานนะคะ หลักนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยนะคะ น้ำตาลเนี่ยชื่อภาษาอังกฤษก็คือเขาเรียกว่าซูโครสนะคะ หรือว่า เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นน้ำตาลที่เหมือน เหมือนตัวใหญ่ๆมาอัดรวมกันถูกปะ เวลาที่เรากินเข้าไปค่ะ มันก็จะย่อยสลายนะคะ เป็นพวกกลูโคสหรือน้ำตาลฟรุกโตสหรือฟรักโตสนะคะ น้ำตาลฟรุกโตสหรือฟรักโตสเนี่ยมันมาจากไหน มันมาจากน้ำหวานค่ะ พวกน้ำผลไม้ ผลไม้ แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ กินผลไม้ดีไหมนะคะ บาง บางคนเนี่ยเขาอะห้ามกิน เขาแบบ เคร่งมากเลยนะ ห้ามกินผลไม้เลย ฉันกินผลไม้ก็ไม่ได้หรอก กินเป็นกิโลอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันกินได้นะผลไม้อะไรเงี้ย กินผลนึงลูกนึงนี่ออมไม่ได้ถือว่าเยอะเกินไปนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบอดจนแบบฉันกินผลไม้ไม่ได้เนาะ ทีเนี้ยเวลาที่เรากินน้ำตาลเข้าไปเนี่ยค่ะ เพื่อมันเป็นพลังงานใช่ไหม มันจะมีตัวตัวหนึ่งที่เรียกว่าอินซูลิน ทีนี้อินซูลินเนี่ยมันเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะไป เหมือนเป็นพี่ยามอะบอกว่าฮัลโหล เธอน้ำตาลมาแล้วนะช่วยเอามาเป็นพลังงานภายในเซลล์ให้เราหน่อยใช่ไหมคะทีนี้พอมันมีน้ำตาลทะลักเยอะๆมากๆเนี่ยนะคะมันจะเกิดน้ำตาลในเลือดสูงนะคะเขาเรียกว่าอินซูลินบกพร่องเป็นเบาหวานอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเยอะจนเกินไปจนอินซูลินมันพังมันจัดการไม่ได้ ทีนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าอย่างอ่ะน้ำตาลฟรุกโตสหรือฟักโตสเดี๋ยวที่เรากินแบบอ่ะเหมือนน้ำส้มอย่างเงี้ยอยากเป็นนางเอกนะคะทุกคนมีข่าวล่าสุดนะคะว่าน้ำส้มหรือผลส้มเนี่ยนะคะ มันมีสารพิษตกค้างถึงแม้ว่าเราจะล้างไปแล้วนะคะสูงนะคะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะกินอะไรนะคะกินออร์แกนิกค่ะแล้วอาหารออร์แกนิกเป็นไงคะแพงมากค่ะ นะคะดังนั้นเนี่ยการดูแลสุขภาพนะคะเราต้องใช้เงินนะคะไม่ใช่แบบจะเป็นอะไรก็ได้นะจ๊ะเข้าใจไหมทีเนี้ย พออ่ะน้ำตาลฟรุกโตสเข้าไปแล้วเนี่ยน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยพอมันกินเยอะๆอะคะมันมี ความหวานเยอะๆใช่ไหมมันทำเป็นอะไรนะ ทำให้เกิดไขมันในเลือดสูงได้ด้วยทำให้เกิดไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงได้ด้วยอ้าวฉันไม่ได้กินไขมันไงอ้าวกินน้ำหวานหรือเปล่าลืมเช็คหรือเปล่าตรงนี้กินน้ำหวานของหวานกินข้าวเยอะหรือเปล่าข้าวที่เป็นข้าวสีขาวข้าวสีขาวอ่ะแล้วก็น้ำตาลสีขาวอย่างเงี้ยอันนี้คืออันตรายนะคะให้เราเลี่ยงให้แบบกินได้แต่ว่าให้น้อยลงนะอืม มีวิธีที่ง่ายกว่าการออกกำลังกายไหมเพราะว่าช่วงนี้ขี้เกียจมาก ก็ไม่ต้องออกก็ได้นะคะจริงๆการการคุมน้ำหนักเนี่ยมันใช้วิธีการเขาเรียกว่าคุมอาหารได้แต่ว่าการคุมอาหารมันก็มีหลักการของเขาเหมือนกันอืม เพราะว่าอะสมมติว่าเราเคยเราเคยได้ยินใช่ไหมว่าเออ อะไรนะผอมได้โดยไม่ต้องออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยมีมีจริงๆแต่ว่านะคะการคุมอาหารเนี่ยมันทำให้เราผอมได้นะคะซึ่งเปอร์เซ็นต์การผอมหรือว่าน้ำหนักลงเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะคะถึงการออกกำลังกายจะมีเยอะกว่าประมาณแบบห้า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแต่เชื่อว่าการออกกำลังออกกำลังกายเนี่ยทำให้ ทำให้เราแข็งแรงจากข้างในอะทำให้หัวใจสูบฉีดทำให้แบบหุ่นเราดีถ้าเราชอบตัวเองถ้าเรารักตัวเองเนี่ยแต่ถ้าสมมติว่าเราขี้เกียจมากเนี่ยการคุมอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันค่อนข้างโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าต่อไปเนาะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง อ่ะต่อ ทีนี้จะจะบอกว่าเวลาที่เรากินน้ำตาลเข้าไปเนี่ยสมองเราเนี่ยจะไปบอกว่า ฮัลโหลสมองเนี่ยจะเป็นตัวสั่งว่าแบบอ่าน้ำตาลมาแล้วเอามาเป็นพลังงานสิถูกไหมเวลาที่เหมือนร่างกายเราเนี่ยไม่ได้มีน้ำตาลมานานกินแป้งน้อยๆอดข้าวเยอะๆอย่างเงี้ยร่างกายจะรู้สึกว่าฉันอยากกินของหวานเคยเป็นไหมทำไมทำไมเราอยากกินหวานนะเพราะเราเคยกินแล้วมันสั่งให้เราไปหาของหวานเพื่อมาเป็นพลังงานให้มัน อ่ะเหมือนกันเวลาที่เราเป็นลมอย่างเงี้ยอ่ะเวลาที่เราเป็นลมมาพูดเลยว่าเราต้องกินอะไรจ๊ะน้ำหวานทำไมอ่ะเพราะมันเป็นพลังงานดูดซึมได้ทันทีกินน้ำแดงอะไรเงี้ยมันจะสดชื่นทันทีถูกปะเหมือนกันทีนี้ไอ้เจ้าตัวสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะคือการที่มันไปบอกสมองว่าเฮ้ยมันมีน้ำตาลเหมือนกันนะเธอแต่ร่างกายเราไม่ได้รับพลังงานจากตรงนี้นะคะมันก็เลยเป็นส่วนที่ช่วยทดแทนนะคะไม่ให้เราน้ำหนักขึ้นจากการที่มีน้ำตาลเยอะเกินไป มันจะมีข่าวมันจะมีแบบเออบางคนบอกว่าอย่ากินสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะซึ่งมันไม่ดีถูกไหมเดี๋ยวออมจะเล่าให้ฟังตรงนี้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะก็คือมันเป็นตัวจริงๆมันมีหลายตัวนะแต่ว่าตัวที่เราได้ยินบ่อยๆเลยคืออะซิซัลแฟมเคกับซูคราโรสนะคะแล้วก็มีแซคคารินนะคะเพิ่มมานิดนึงแซคคารินเอตรงกลางเนี่ยคือขันทศกรนะคะไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่ว่าไอ้ตัวที่ได้ยินบ่อยนะคะถ้าเราไปซื้อนะคะน้ำที่มันเขียนว่าศูนย์แคลอรี่ศูนย์ sugar นะคะหันนะคะส่วนประกอบออกมาอะซิซัลแฟมเคกับซูคราโรสมีแน่ๆนะคะสองตัวนี้สองตัวนี้นะคะส่งผลกระทบกับตับและไตแน่นอนค่ะเพราะนะคะระบบเมตาบอลิซึมของเขาเนี่ยมันผ่านตับและไตนะคะบางคนก็จะบอกว่าอย่ากินเลยไม่ดีอันตรายนะคะออมจะพูดแบบนี้ว่าเราไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นหรือเปล่าน้ำตาลจริงๆหนึ่งช้อนเนี่ยนะคะกับซูคราโรสเนี่ยมันใช้นิดเดียวจริงๆนะมันแบบมันหวานแบบประมาณสองร้อยเท่าอย่างเงี้ยเธอเธอคิดว่าเธอจะกินเยอะได้เบอร์ไหนอะอย่างแบบเอออย่างมีตอนนั้นมีข่าวเกี่ยวกับอะไรนะหญ้าหวานใช่ไหมหญ้าหวานเนี่ยส่งผลต่อตับแน่ๆถ้าเธอกินเยอะแต่เราลืมไปหรือเปล่าเราไม่ได้เราไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นนะคะอย่างเอ่ออย่างฝรั่งเนี่ยอ่ามันมีหญ้าหวานที่มันเป็นผงกับหญ้าหวานที่มันเป็นเหมือนเป็นไซรัปถูกไหมไอ้ตัวไซรัปเนี่ยมันจะผสมมอลโตเดกตินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะตัวพวกนี้มันจะส่งผลต่อสุขภาพเราซึ่งกินไปแล้วมันก็ไม่ดีไงอ่าอย่างฝรั่งก็จะมีการเทียบเลงว่าแบบเออสารให้ความหวานให้น้ำตาลอันไหนดีกว่าหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างคนไทยเราเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยแบบใส่ใจขนาดนั้นอะเออแล้วถ้าถามว่าแบบเฮ้ยไม่กินเลยมันได้ไหมจริงๆอะการกินพวกนี้ยังดีกว่ากินน้ำตาลที่แบบเป็นชานมไข่มุกที่มันเป็นลิตรๆนะเพราะเราไม่ได้กินเยอะมากนะคะให้ไปย้อนดูได้ว่าเฮ้ยเราไม่ควรวันนึงเนี่ยไม่ควรกินเกินสามกระป๋องอ่ะแล้วทำไมสมมติสมมติว่าเราไปซื้อของใช่ปะแล้วแบบหันพลิกหันดูแล้วแบบศูนย์แคลอรี่แต่ทำไมมันมีน้ำตาลวะอะไรเงี้ยอ่าลองดูเขาหรือเปล่าว่าเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลหรือเปล่าสารให้ความหวานแทนน้ำตาลตรงนี้เนี่ยมันมีพลังงานนะแต่มันมีพลังงานนิดเดียวประมาณแบบ ศูนย์จุดสี่ อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าพลังงานจริงๆของน้ำตาลเนี่ยมันคือสี่ไงมันแบบมันคาร์โบไฮเดรตคือสี่ถึงจะเรียกว่าเป็นพลังงานทีเนี้ยพอมันน้อยกว่ามันต่ำกว่าสี่ปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยเขียนว่าศูนย์แคลอรี่นี่จ้าทุกคนนะคะเขียนว่าเป็นแบบนี้ ขันทศกรขันแช่บ๊วย จริงๆใช่อันตรายขันทศกรขันทศกรนี่อันตรายอยู่นะเขาเอามาทำฝรั่งแช่บ๊วยไม่เอาเลย จริงๆออมก็ไม่ได้กินฝรั่งแช่บ๊วยมานานแล้ว <laughs> จริงๆที่เขาใช้ขันทศกรเพราะว่ามันราคาถูก ค่ะอะไรเงี้ยแล้วคนส่วนใหญ่คนไทยชอบกินของแบบรสจัดๆอะ ของอะไรนะของดองของอะไรอย่างเงี้ยแบบส้มตำก็จะจัดใส่ผงชูรสเยอะๆอย่างเงี้ยจริงๆถ้าเราเลี่ยงทำเองได้ก็เลี่ยงนะคะยกเว้นแบบอยากจะกินจริงๆแบบอยากจริงแบบเดือนนึงกินครั้งนึงอย่างเงี้ยโอเคได้ เนาะและทีนี้ เอาละ มาถึงตรงนี้แล้วว่านะคะการลดน้ำหนักเนี่ยนะคะมี คีโตมี ไอ เอฟ ถูกไหมมีอาหารเสริมนะคะจะออมเนี่ยมีเพื่อนทุก ทุกทุกวงการที่อยู่ตรงเนี้ยนะคะแต่ละทุกๆวงการเนี่ยเขาลดน้ำหนักได้ผลหมดนะคะอย่าไปบัฟใครนะคะว่าแบบอ้าวคีโตไม่ดี ไอ เอฟ ไม่ดีอาหารเสริมไม่ดีนะคะทุกคนลดน้ำหนักหมดเพราะเขามีวินัยนะคะแล้วเขาไม่เคยกลับมาโยโย่อีกเลยดังนั้นเป็นไปไม่ได้นะคะที่จะมาบอกว่าแบบวิธีไหนดีกว่านะคะยกเว้นว่าเป็นวิธีที่เราชอบและเราถูกจริตกับเขาให้เราศึกษาก่อนนะอย่างคีโตอย่างเงี้ยค่ะหรือ ketogenesis คือหลักการที่เหมือนเราไม่กินแป้งนะคะเพราะว่าแป้งเป็นพลังน้ำตาลเป็นพลังงานหลักใช่ไหมอย่างที่พูดไปแล้วนะคะเรากินไขมันแทนพอเรากินอาหารที่มันมีไขมันสูงอย่างเช่นพวกเนื้อพวกเบคอนพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาทดแทนเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันไม่ได้มีพลังงานอะนะแล้วก็เลยทำยังไงดีไม่มีพลังงานก็กินก็เอาไขมันจากตรงเนี้ยมาเป็นพลังงานไงทีเนี้ยนะคะน้ำหนักมันก็เลยลงไปปริยายแต่ทีเนี้ยนะคะเราก็ต้องคอยวัดค่าคีโตจากปัสสาวะเราด้วยว่าแบบเอ้ยมันเป็นเท่าไหร่แล้วนะคะมันเราไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอุตริจะไปลดคีโตเองนะคะมโนนะ วิธีการนี้นะคะต้องแบบเข้าคอร์สจริงๆนะคะไป search อินเทอร์เน็ตเลยค่ะมันจะมีเว็บไซต์ของฝรั่งนะคะของคีโตเว็บไซต์จะมีค่อนข้างเยอะมากๆที่ฝรั่งใช้กันอย่างเงี้ยนะคะแนะนำให้ไปซื้อคอร์สบ้างนะคะจ่ายเงินบ้างนะคะทุกคน ทำให้ได้ก่อนทำจนเป็นวินัยเป็นนิสัยเสร็จปุ๊บพอเราออกจากคอร์สของเขาแล้วเนี่ยเราก็จะทำได้เรื่อยๆเข้าใจปะอ่ะ อย่าง intermittent intermittent fasting หรือ ไอ เอฟ เนี้ยเป็นหลักการเดียวกับการอดอาหารมันก็คือการอดอาหารน่ะคิดถึงตอนช่วงเวลาที่เรานอนนะคะเวลาที่เรานอนเนี่ยคือมันมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้มีพลังงานมันมันมีพลังงานเราต้องร่างกายเราต้องใช้พลังงานถูกไหมแต่ว่าเราไม่ไม่ได้ ไม่ได้พลังงานจากการที่เรากินเข้าไปนะคะร่างกายก็จะไปดึงจากอวัยวะ มานะคะมาเป็นแบบเหมือนให้มันมีน้ำตาลมีพลังงานในเลือดขึ้นมานิดนึงเพราะว่าอวัยวะต่างๆเราต้องใช้ทีเนี้ยหลักการของ ไอ เอฟ นะคะก็เหมือนกันเวลาที่เราอดเนี่ยนะคะมันเหมือนกับอารมณ์แบบเรานอนอะอดสิบหกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับการที่แบบเออเราไม่ได้มีอะไรตกถึงท้องเลยพลังงานมันก็ไม่มีมันไม่รู้จะไปเอามาจากไหนมันก็ไปดึงอวัยวะมาใช้นี่คือหลักการของเขาอย่างอาหารเสริมเนี่ยมีตั้งแต่กาแฟนะคะมีตั้งแต่คอร์สลดน้ำหนัก เลยพูดตรงๆนะคะ จะแบบจะไปหวังว่าแบบโอ๊ยฉันกินกาแฟแล้วสวยเลย ฉันกินอาหารเสริมเข้าคอร์สฉันต้องสวยแบบเขาแน่ๆนะคะ ตาม before after ที่เขาโชว์มาโนนะคะทุกคน ทุกคนต้องดู between ตรงนี้ด้วย อย่างที่บอกว่ามันมีอะไรนะ start กับ the end ถูกปะเรื่อง between หนึ่ง สอง สาม หรือเปล่ามาโนนะคะ เข้าคอร์สแบบจะไปตรงนี้เลยไม่ได้นะคะ มันต้องอยู่ตรง between ก่อนได้ไหม between อ่ะค่อยๆเข้าคอร์สอ่ะลงระดับระดับหนึ่งแล้วพอใจนะคะ แล้วทุกวิธีนะคะต้องมีวินัยหมดเลยนะคะ แล้วเราจะเลือกได้ยังไง ดูข้อดีข้อเสีย ส่วนใหญ่นะ แนะนำเลยนะ ให้ดูจากไลฟ์สไตล์ตัวเองก่อน นะคะ ไลฟ์สไตล์แบบ ฉันฉันอ่ะตอนนี้ทำอะไรอยู่เรียนหรืออะไรเรียนทำงานอ่ะ budget เท่าไหร่อ่ะถูกไหมอ่ะไม่มีเวลาว่างเลยจะมา ไอ เอฟ แล้วจะ คือเวลาว่างต้องอยู่เวรต้องไปนู่นไม่ไม่ทันไหมอะไรอย่างเงี้ยดูดูจริตดูด้วยว่ามันทันไหมอะอย่างอาหารเสริมบางคนเนี่ยทานอาหารเสริมเข้าคอร์สลดน้ำหนักแล้วทำ ไอ เอฟ ไปด้วยอย่างเงี้ยเข้าฟิตเนสไปด้วยอย่างเงี้ยก็ได้ไงแต่ว่าก่อนจะทำแบบนี้ได้อะเราก็ต้องมีความรู้ก่อนที่จะไปทำได้นะคะและที่สำคัญเลยเนี่ยคือช่วงนี้เนี่ยมีโค้ชมีโค้ชแบบ เยอะแยะมากมายเกี่ยวกับอาหารเสริมทุกๆอย่างเลยนะคะทุกคนจะพูดว่าเฮ้ย นะคะคิดพิจารณานิดนึงนะคะเขาโฆษณากันจริงหรือเปล่านะคะเขาอะไรยังไงไหมนะคะจริงๆอ่ะเออออมเคยเคยเออเคยมีประสบการณ์นะคะโดนหลอกนะคะจริงๆเหมือนเหมือนเขาจะดีแต่มันไม่ดีอ่ะเหมือนอาจจะแบบเก่งเรื่องการตัดต่อเก่งเรื่องการโฆษณานะคะแต่ปรากฏว่าพอไปซื้ออันนี้ไม่ใช่คอร์สลดน้ำหนักนะหมายถึงว่าคอร์สแบบพวกทั่วไปการเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะปรากฏว่าไปซื้อคอร์สเขาก็ไม่เห็นจะสอนดีขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อจริงๆมันก็แค่แบบแค่โฆษณาอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะต้อง ศึกษาหาความรู้ก่อนมีความรู้ก่อนเสมอแล้วก็จะต้องนะคะเช็คด้วยนะคะอาจจะโดนหลอกบ้างอย่างออมก็โดนเอ่อหลอกไปสองสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งจะรู้ว่าอ๋อสรุปคือเขาอะอยากได้แค่เงินของเราเขาไม่ได้อยากช่วยเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูกันไปอาจจะลองผิดลองถูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นะคะ ขึ้นกับวิจารณญาณของแต่ละคนแล้วกันนะคะแต่ว่าออมเชื่อว่านะคะก็อย่างน้อยเนี่ยเราก็จะต้องได้ความรู้อะค่ะให้การดูแลสุขภาพโกของน้ำหนักเราอะค่ะไปอยู่ในชีวิตประจำวันให้ได้นะคะทุกคนอย่าไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบนานๆทำทีอะค่ะให้มันเป็นชีวิตประจำวันให้มัน happy ไปกับการทำทุกวันค่ะมันจะสนุกเหมือนเวลาที่เราเรียนการเงินอย่างเงี้ยเรียนทฤษฎีใช่ปะเขียนรายรับรายจ่ายเขียนนู่นนี่นั่นนะคะคนที่จะทำส่วนใหญ่คืออะไรคะคือนักธุรกิจแต่ถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาที่แบบไม่ใช่นักธุรกิจมาทำอย่างเงี้ยเราก็ไม่ทำเรารู้ทฤษฎีถูกปะแต่เราก็ไม่ทำทำทำไมใช่ไหมเราก็ต้องรู้นิสัยตัวเองด้วยว่าเราอะยังไงทำยังไงเราถึงจะ blend ได้ว่าแบบเอ้ยเราจะจำจำจำกัดเงินยังไงของตัวเองนะอย่างเงี้ยมันก็มีมันก็ต้องค่อยๆหาวิธีไปอะค่ะ ลดน้ำหนักการดูแลสุขภาพเช่นเดียวกันอย่าไปหวังกับการที่จะไปโรงพยาบาลตอน final นะคะช่วงนี้นี่ออมเห็นคนไปโรงพยาบาลเยอะมากเลยทั้งเอกชนทั้งรัฐบาลเนี่ยเห็นแล้วปวดหัวมากแบบทำไมทุกคนต้องแบบ เออทำไมต้องแบบไม่ดูแลตัวเองก่อนอะ นะคะ อยากให้ทุกคนแบบรักตัวเอง ดูแลตัวเอง ใส่ใจตัวเองนะคะ แล้วเราจะพบว่านะคะ ความสุขจริงๆแล้วอะค่ะ มัน มันมีแค่นี้เองค่ะ มันไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะคะ ทีนี้มีใครจะมีคำถามอะไรไหมนะคะ ก่อนจะจบไป หรือมันดีเลย์ เราไม่ได้ยินใครเลย เดี๋ยวนะ เอาล่ะทุกคนนะคะ ถ้าไม่มีคำถามนะคะ ขอจบไลฟ์นะคะ แล้วก็นะคะ ถ้าเกิดใครมีปัญหา ใครอยากปรึกษานะคะ เรื่องสุขภาพนะคะ สามารถ ดี เอ็ม นะคะ มาหาเพจของออมได้นะคะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ จริงๆอ่ะ ใจจริงคืออยากจัดเวิร์กช็อปที่เป็นแบบออฟไลน์มากๆเลยนะคะ ถ้าแบบมีโอกาสก็อยากจัดเหมือนกันนะคะ แล้วก็ขอกดไลค์นะคะ กด follow เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ออมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ถ้าไม่มีคำถามแล้วใช่ไหม โอเค งั้นไปก่อนละนะ บ๊ายบาย